สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องน้ำอ้อยมีดคมหวานนะคะ วันนี้น้ำอ้อยก็มากับลูกสาวเนาะมาแนะนำมีดนะคะ มีดซุยเนาะเป็นครั้งแรกที่เราเปิด มีดซุยครั้งแรกนะคะ มีดสวยมากเลยค่ะ8เล่มนะคะ เดี๋ยวน้ำอ้อยจะแนะนำเล่มที่1เลยนะคะทำจากเหล็กอะไรคะลูก
เหล็กสปริงโช๊คนะคะ
ค่ะสวยๆเลยนะคะ
เดี๋ยวดิวถือให้ก็ได้
เล่มที่1นะคะความยาวนะคะจะอยู่ที่11นิ้วกว้าง1นิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็สันหนาอยู่ที่5มิลนะคะ ด้ามจับตรงนี้นะคะ6นิ้ว แล้วด้ามจับตรงนี้เป็นไม้แดงนะคะ น้ำหนัก400กรัมนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ สวยค่ะ
ดูความคม
มีดซุยเนาะสวยงามปลายจะแหลมกริบเลยค่ะความแหลม
สวยงามมากทั้งสองฝั่งเลย
ค่ะ ต่อไปนะคะ เล่มที่2นะคะ ใบเล่มที่2นะคะ ใบยาวจะอยู่ที่11นิ้วครึ่งเหมือนกันนะคะ ความกว้างก็อยู่นิ้วครึ่งเหมือนกัน แล้วก็ สันหนาอยู่ที่5มิล ด้ามจับตรงนี้ก็6นิ้วเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ก็เป็นไม้แดงเนาะ แล้วก็น้ำหนัก420กรัมค่ะ น้ำหนักจะประมาณนี้หมดเลย400 420 ประมาณนี้เลยค่ะ เพราะว่าน้ำหนักจะ ไม่หนักเยอะเนาะ รุ่นนี้นะคะ เขาเรียกว่ามีดซุยเนาะ สวยงามมากเลยค่ะ
สวยงามมากค่ะ เดี๋ยวลอง
คมกริบเลยนะคะคมกริบเลย
งั้นลองความคมให้ดูสักหน่อย
เดี๋ยวลูกสาวลองคมๆให้ดูนะคะ
ลองสักนิดนึง โอ้โห
คมกริบเลยค่ะ
คมหวานมาก
ต่อไปนะคะ เล่มที่3นะคะ ความยาวอยู่ที่11นิ้วนะคะ ความกว้างอยู่1นิ้วครึ่งนะคะ สันหนาอยู่ที่6มิล ด้ามจับตรงนี้ก็6นิ้ว ทำจากไม้แดงนะคะ ตรงนี้นะคะ น้ำหนักก็จะอยู่ที่420กรัมค่ะ สวยมากเลยค่ะ
สวย
เล่มที่3ก็สวยนะคะ
จับถนัดมือมากๆเลยนะคะ
ค่ะ น้ำหนักไม่ได้เยอะ เหมือนแบบ
ใช่ค่ะ
มันจะเบาพอดีมืออะค่ะ สวยงามอะค่ะ ต่อไปนะคะ
จะลองความคมก่อนไหม <laughs> ลองสักนิดนึง
จะลองคมๆลูกสาวจะชอบ ลองคมๆนิดนึงค่ะต่อไปเล่มที่4เนาะ
หนูชอบจะชอบ
คมกริบทุกเล่มเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ เล่มที่4นะคะ ความยาวจะอยู่ที่11นิ้วนะคะ กว้างนิ้วครึ่งนะคะ สันหนาอยู่ที่5มิลนะคะ ด้ามจับ6นิ้วเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ก็เป็นไม้แดงนะคะ น้ำหนักอยู่ที่400กรัมนะคะ น้ำหนักจะพอดีเลยค่ะ พอดีมือ พอดีแบบไม่หนักเกินอะไรเงี้ย สวยมากเลย ปลายจะแหลมกริบเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เล่มที่5เลยเนาะ เล่มที่5นะคะ จะยาวมาขึ้นมานิดนึงคือ 11นิ้ว
โอ้โห
11.2 นิ้วนะคะ กว้าง1นิ้วครึ่งเหมือนกัน สันหนา5มิลนะคะ ความยาวตรงนี้ก็6นิ้วเหมือนกันนะคะ ทำจากไม้แดงเหมือนกัน หนัก400กรัมค่ะ สวยงามนะคะ
เล่มที่6 เลยค่ะ
ต่อไปเล่มที่6นะคะ ตัวนี้ความยาวอยู่ที่10นิ้วครึ่งความกว้าง1นิ้วครึ่งสันหนา6มิลนะคะความยาวตรงนี้ก็6เหมือนกันนะคะทำจากไม้ประดู่นะคะด้ามจับตรงนี้นะคะ น้ำหนัก400กรัมค่ะ
อื้อหือสวยมาก
สวยงามมากเลยลูกสาวจะ
หนูลองสักหน่อย <chuckles>
ลองดูก่อนนะคะ โอเคเนาะค่ะคมมากเลยค่ะต่อไปเล่มที่7นะคะ
โอ้โห
เล่มที่7นะคะ ความยาวจะอยู่ที่11นิ้วครึ่งเหมือนกันนะคะกว้าง 1.6 นิ้วนะคะแล้วก็สันหนาอยู่ที่6มิลตรงนี้ก็6นิ้วนะคะด้ามจับนะคะ อันนี้ทำจากไม้หวดอยู่เล่มเดียวมีอยู่เล่มเดียวเนี่ยตรงนี้นะคะไม้จับอยู่ทำจากไม้หาดอ้อยขอโทษนะคะ <laughs> ไม้หาดนะคะ ทำจากไม้หาดเล่มเดียวเลยนะคะนอกนั้นทำจากไม้แดงบ้างไม้ประดู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อันนี้ทำจากไม้หาด อ้อยก็เพิ่งได้ยินนะคะไม้หาด
อืม
ค่ะ โอเคค่ะต่อไปนะคะเล่มที่8นะคะความยาวอยู่ที่11นิ้วครึ่งนะคะความกว้างอยู่1นิ้วครึ่งเหมือนกันนะคะสันหนา5มิลแล้วก็ด้ามจับตรงนี้ก็6นิ้วนะคะ แล้วก็อันนี้ทำจากไม้ประดู่นะคะที่จับตรงนี้ทำจากไม้ประดู่น้ำหนัก420กรัมค่ะน้ำหนักคือทุกเล่มก็ประมาณนี้หมดเลย8เล่มนะคะ
ทรงสวยมากๆเลยค่ะลูกค้า
ค่ะ ราคาวันนี้สวยมากคือ600บาททุกเล่มเลยนะคะ
600 บาทถ้วนทุกเล่มเลยค่ะ
สวยมากค่ะปลายแหลมกริบเลยค่ะสวยมากเลยค่ะ
สวยจริงๆค่ะ เดี๋ยวหนูลงความคมให้นิดนึง
สวยมากแล้วก็คมมากด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะคนไหนสนใจเนาะโทรมาหาน้ำอ้อยได้ที่เบอร์อะไรคะ
โอ้โห คมหวานมากอืม 093นะคะ301ค่ะ7943ค่ะ
แล้วก็ใครแอดไลน์ไม่ได้นะคะให้โทรมาหาน้ำอ้อยโดยตรงเลยนะคะวันนี้นะคะน้ำอ้อยขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย